สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่วันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะครับ ประจำวันที่วันพุธที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เรามีช่วงเวลาที่ดี ในตอนเช้า ที่จะเริ่มต้นด้วยพระคำของพระเจ้า ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาด พระคุณพระพรของพระเจ้านะครับ สำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับ ในเช้าวันนี้พระวจนะของพระเจ้าที่ผมจะมาแบ่งปันกับพี่น้องปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่ง พระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบเจ็ด ทั้งบทนี้ ได้พูดถึง การที่พระเยซูคริสต์นั้น ถูกนำ ถูกจับนะครับแล้วก็ถูกนำไปไต่สวนแล้วก็จนถึง ถูกเฆี่ยนถูกเยาะเย้ยถูกทรมาน และนำไปสู่การ ถูกตรึงที่ภูเขาโกลาโกธานะครับฉะนั้นทั้งบทนี้พูดถึงการที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์ด้วยและผมจะอ่านบางช่วงบางตอนนะครับให้พี่น้องได้ฟังนะครับหัวข้อที่ ผมจะหนุนจิตชูใจพี่น้องในเช้าวันนี้คือความหวังของชนทุกชาติ นะครับ พระวจนะของพระเจ้าบางช่วงบางตอนในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ได้กล่าวว่า ตั้งแต่เที่ยงวันถึงบ่ายสามโมง เกิดมืดมัวไปทั่วแผ่นดิน ราวบ่ายสามโมงพระเยซูทรงร้องเสียงดังว่า เอโลอีเอโลอีลามาสบักธานี แปลว่าพระเจ้าของข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์ไฉนทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย และเมื่อพระเยซูทรงร้องเสียงดังอีกครั้ง พระองค์ก็ สิ้นพระชนม์ ขณะนั้นเอง ม่านในพระวิหารก็ขาดเป็นสองท่อน ตั้งแต่บนตลอดล่าง แผ่นดินไหวศิลาแตกออกจากกัน อุโมงค์ฝังศพเปิดออกและ ร่างของ วิสุทธิชนหลายคนที่ตายแล้วฟื้นคืนชีวิต พวกเขาออกมาจากอุโมงค์และหลังจากพระเยซูคืนพระชนแล้ว พวกเขาก็เข้าสู่นครบริสุทธิ์ปรากฏแก่คนเป็นอันมาก ส่วนนายร้อยและทหารที่เฝ้าพระเยซูด้วยกันเมื่อเห็นแผ่นดินไหว และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก็ตื่นตกใจร้องว่า แท้จริงท่านผู้นี้ เป็นพระบุตรของพระเจ้า พี่น้องครับในพระวจนะของพระเจ้าในบทนี้ เปิดเผยให้เราได้เห็นชัดเจนว่า พระเยซูคริสต์นั้นทรงเป็นพระเจ้า แท้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และในขณะเดียวกันพระเยซูคริสต์ก็เป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งเท่านั้นที่แตกต่างจากเราทั้งหลายคือในพระองค์นั้นไม่มีความบาปเลยและนี่เป็นเหตุผลเดียวที่พระองค์จะเป็นเครื่องบูชาลบบาปที่ พิเศษที่สุด นะครับที่สามารถที่จะลบล้างบาปของมนุษย์ ทุกคนในโลกนี้ได้นะครับ และการที่พระเยซูคริสต์มาบังเกิดบนโลกนี้ก็เพื่อการนี้เพื่อที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์น้ำพระทัยของพระเจ้า ก็คือไม่ปรารถนาที่จะให้คนหนึ่งคนใด ตกนรกแต่ปรารถนาที่อยากจะให้มนุษย์ทุกคนนั้น กลับมาคืนดีกันกับพระองค์โดยผ่านทางพระบุตรของพระองค์และนี่คือเหตุผลที่พระเยซูคริสต์ได้มาบังเกิดบนโลกนี้และได้ทนทุกข์ทรมานได้ถูกเยาะเย้ย ต่างๆนานา นะครับ จนถึงซึ่งความมรณะนะครับเพื่อเราจะได้รับความรอดผ่านทางพระเยซูคริสต์นะครับ ถามว่าทำไมพระเยซูคริสต์ต้องมาบังเกิดบนโลกนี้แล้วก็ตายบนไม้กางเขน ทั้งๆที่ในโลกนี้ก็มีศาสนามีความเชื่อมีธรรมบัญญัติมีคำสอนมี ทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์จะทำและจะพึ่งได้ ทำไมต้องมาอีกก็เพราะว่าพี่น้องครับสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่คือไม่ใช่คำตอบ ไม่ว่าจะเป็นกฎระเบียบ ศาสนาธรรมธรรมบัญญัติ ทุกอย่างที่เป็นหลักของศาสนาในโลกนี้ ความรู้ ความสามารถอะไรก็แล้วแต่อันนี้ไม่ใช่คำตอบที่จะนำมนุษย์ไปถึงความรอด อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้มนุษย์นั้นกลับคืนดีกันกับพระเจ้าได้นี่เป็นเหตุผลที่พระเยซูคริสต์ต้อง ต้องทนนะครับในฐานะมนุษย์เนี่ยในอีกด้านหนึ่งพระองค์ก็ พระองค์ก็เป็นสิ่งที่ยากสำหรับพระองค์ แต่พระองค์ก็เลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้าพระบิดา พระเยซูคริสต์ถูก ตัดขาดจากพระเจ้า ชั่วระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าเนื่องจากพระเยซูได้รับ แบกรับบาปของคนทั้งโลกนี้ไว้ในตัวของพระองค์ผู้เดียว เพื่อจะได้คนทั้งโลกนี้กลับคืนดีกันกับพระองค์ พระเยซูร้องออกมาบนไม้กางเขนว่า พระเจ้าของข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์ไฉนทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย ในฐานะมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ รู้สึกว่าถูกทอดทิ้งและในช่วงเวลานั้นก็ถูกตัดขาดจริงๆพี่น้องเพื่อ จะได้คุณและผมกลับมาเพราะว่าพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ต้องหลั่งออกมาที่บนไม้กางเขนนั้นเพราะว่าเลือดสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเลือดแพะเลือดแกะ นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะลบล้างความผิดความบาปได้มีแต่เลือดของพระเยซูผู้ซึ่งเป็นพระบุตรของพระเจ้าเท่านั้นที่จะสามารถชำระความผิดความบาปได้และนี่คือเป็นเหตุผลนี่คือความหมายที่ว่าเป็นความหวังของชนทุกชาติเมื่อพระเยซูคริสต์ได้รับแบกบาปของคนทั้งโลกนี้แล้วก็ได้ สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั้นหมายความว่าสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำทำนั้นไม่ใช่เฉพาะเพื่อชนชาติอิสราเอลเท่านั้นแต่เพื่อคนทั้งโลกนี้เพื่อชนทุกชาติเพื่อคุณเพื่อทุกคน เพื่อผม นะครับใครก็ได้ทุกคนในโลกนี้ ที่ เข้าใจ และเห็นและเชื่อและรับ สิ่งที่พระเยซูคริสต์ ได้ทรง กระทำบนไม้กางเขนนั้นโดยที่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนบาป นะครับ ทุกคนเหล่านั้นที่เปิดใจยอมรับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ด้วยความเชื่อ ด้วยใจของเขาด้วยปากของเขาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมาถึงซึ่งความรอดจะได้รับสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงจัดเตรียมไว้เขาจะได้กลับคืนดีกันกับพระองค์พี่น้องครับ ถึงแม้ว่าเรามาอยู่ในศาสนาแต่ถ้าเราเองไม่ได้เข้าถึงข่าวประเสริฐไม่ได้เข้าถึงพระเยซูคริสต์ แน่นอนความรอดหรือความหวังตรงนั้นเราก็จะพลาดไปฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตานะครับที่เราจะไม่พลาดจากความหวังความรอดตรงนี้ที่พระเยซูคริสต์ได้ให้กับคุณและผม ใน มีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับที่เป็นเหตุการณ์ที่พี่น้องทุกคนก็คงจะรู้นะครับในขณะที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์ที่บนไม้กางเขนนั้น ม่านในพระวิหารนะครับได้ขาดเป็นสองท่อน แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างได้เกิดขึ้นเช่นแผ่นดินไหวศิลาแตกออกจากกัน อุโมงค์ฝังศพเปิดออกและร่างของวิสุทธิชนหลายคนได้ฟื้นขึ้น สิ่งเหล่านี้ ได้สำแดงให้เราได้เห็นเป็นความหมายหลายสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างเมื่อเราเองเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ พี่น้องครับอย่างแรก ครับ เมื่อเราเชื่อและไว้วางใจในพระเยซูคริสต์นะครับสิ่งที่พระเยซูทรงทำที่บนไม้กางเขนนั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นม่านได้ขาดเป็นสองท่อนนั้นเป็นความหมายยังไงครับพี่น้อง เป็นความหมายว่า เครื่องกีดกั้นระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์นั้น ได้ถูกขจัดออกไปแล้ว กำแพงที่ขวางกั้น นะครับ ได้ถูกทำลายลงไปแล้ว โดยพระเยซูคริสต์ โดยการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับม่านที่ถูก ตัดขาดออกไปนั้นที่ ขาดออกไปนั้นมันเป็นความหมายที่มากมายพี่น้อง เครื่องกีดกั้นคืออะไรพี่น้องเครื่องกีดกั้นก็คือ ธรรมธรรมบัญญัติ ที่ชนชาติอิสราเอล ได้ยึดถือปฏิบัติ กฎระเบียบของศาสนายิว กฎระเบียบต่างๆที่ ชนชาติยิวได้ได้บัญญัติขึ้น และเพื่อที่เขาได้พึ่งได้ปฏิบัติได้ทำ นะครับไม่ว่าจะเป็นการ ลบบูชาบาปทั้งหลายแหล่ การที่จะเข้าหาพระเจ้าได้ก็ต้องอะไรครับต้องฆ่าสัตว์ บูชาต้องเลือดต้องหลั่ง นะครับต่างๆเหล่านี้ในการที่จะให้พระเจ้ายอมรับในการที่จะเข้าถึงพระเจ้า สิ่งเหล่านี้ได้ถูกขจัดออกไป นะครับ เมื่อก่อนมีแต่มหาปุโรหิตเท่านั้นที่เข้าได้แต่เดี๋ยวนี้เป็นความหมายว่าทุกคนสามารถเข้าหาพระเจ้าได้เพราะเพราะว่าพระเยซูคริสต์เป็นเครื่องบูชาสำหรับลบความบาป ของเราทั้งหลาย พี่น้องครับฉะนั้น สิ่งที่ ศาสนาทำไม่ได้สิ่งที่ศาสนาสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะทำได้โดยการพึ่ง ความ กฎระเบียบของศาสนาหรือคำสอนของศาสนาหรือความดีของมนุษย์ทั้งหลายแหละพระเยซูคริสต์ได้ทรงทำให้แล้ว เพียงแค่คุณและผมนั้นได้เชื่อไว้วางใจในพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริง นะครับ เราก็จะได้รับความรอดและนี่เป็นความหวังพี่น้อง นี่คือความหวัง ที่ศาสนาในโลกนี้ มอบให้ไม่ได้ พี่น้องครับจะมีประโยชน์อะไรครับถ้าเราเอง ศาสนาในโลกนี้มอบความหวังอะไรให้กับเราเยอะแยะมากมาย นะครับแต่เราก็ไม่สามารถไปถึง ความหวังนั้นได้แล้วจะมีประโยชน์อะไรครับ เหตุผลที่ไม่สามารถที่ไปถึงความหวังนั้นได้ก็เพราะว่าคุณและผมไม่สามารถที่ทำตาม คำสอนเหล่านั้นได้ครบสมบูรณ์ และเราขอบคุณพระเจ้าที่ พระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาบนโลกนี้และได้ตายแทนเพื่อคุณและผม เพียงแค่คุณและผมเชื่อวางใจในพระองค์ เราก็จะไปถึงซึ่งความหวังและนี่คือความหวังสำหรับคุณและผมและเป็นความหวังสำหรับชนทุกชาติขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านหวังว่าพี่น้องจะได้รับพระพรนะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่ได้เห็นถึง การยอมเชื่อฟังของพระเยซูคริสต์เพื่อจะทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาถึงแม้ว่าจะต้องทนทุกข์ทรมานขนาดไหนก็ตามพระองค์ยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ได้ทรงหลั่งลงมาเพื่อ ชำระความผิดของบาปของ คนทั้งโลกนี้ ทุกคนที่เชื่อและไว้วางใจในพระองค์จะได้มาถึงซึ่งความรอดจะได้กลับคืนดีกันกับพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาที่ หลายคนที่ยังไม่ได้ยอมจำนนต่อพระองค์ที่จะยอมจำนนและเปิดใจของเขาต่อข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เราอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ